สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Bugs Delete Live Free or Die Hard นะครับ จะเป็นยังไง รับชมและรับฟังได้เลยครับ เปิดเรื่องโดยมีหนุ่มแฮกเกอร์คนหนึ่ง เขาคนนี้ได้รับงานโปรเจกต์งานหนึ่งที่ว่าจ้างโดยหญิงสาวคนหนึ่ง โดยงานที่ว่าเป็นโปรแกรมเมอร์ซอฟต์แวร์บางอย่าง และหนังก็ได้ตัดไปที่แฮกเกอร์หนุ่มคนหนึ่ง โดนเพื่อนเข้ามายุ่งกับคอมพิวเตอร์ของตน ตนรู้สึกไม่พอใจมาก เลยกด delete โปรแกรมอะไรสักอย่างที่เพื่อนเขากำลังทำอยู่ ทันใดที่กดปุ่ม delete นั้น บ้านที่อยู่อาศัยของเขาก็ได้ระเบิดกระจุยกลายเป็นโกโก้ครันช์พอมีรถตู้สีดำคันหนึ่งขับออกมาจากบ้าน ซึ่งนั่นก็คือกลุ่มนักฆ่า แต่เรื่องก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เนื่องจากหญิงสาวที่ว่าจ้างได้เข้าแฮกระบบ FBI ถือเป็นการกระตุกหนวดเสือของ FBI คือการใช้ระบบสาธารณูปโภคยังไงล่ะ และสิ่งนั้นเอง ต้องใช้คนเข้าไปกดปิดการใช้งาน จากนั้นจอห์นและแมทธิวได้รู้ทันทีว่ามันต้องไปสำนักงานฝั่งตะวันออกที่เป็นศูนย์ใหญ่แน่นอน จากนั้นจอห์นได้ทำการมุ่งหน้าไปที่นั่นทันที สลับกลับไปที่ไมค์ได้บินมาจัดการกับเจ้าหน้าที่แล้ว และได้จัดการเชื่อมต่อข้อมูลทั้งหมดทว่านั้นไมค์ได้เห็นกล้องวงจรปิดว่าจอห์นและแมทธิวได้บุกเข้ามาที่สำนักงาน เธอเลยสั่งให้ลูกน้องเข้าไปจัดการทันที แต่ทางจอห์นสามารถจัดการกับลูกน้องได้หมด และจากนั้นทั้งสองได้เข้าพิชิตตัวไมค์ได้ทันที และสั่งให้แมทธิวไปจัดการแก้ไขระบบเดี๋ยวนี้ และทางจอห์นได้ต่อสู้กับไมค์เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยสู้กับผู้หญิงคนไหนเลย แต่เธอจะเป็นผู้หญิงคนแรก ต่อสู้กันไปได้สักพัก ดูเหมือนว่าจอห์นจะสามารถปราบไมค์ได้ แต่บังเอิญเสียท่าให้ไมค์โดยโดนไมค์เตะตกตึก แต่โชคดีที่ไม่เป็นไรมาก จากนั้นจอห์นขับรถขึ้นไปหาไมค์ไมค์ไม่ทันได้ตั้งตัว โดนจอห์นขับรถชนพุ่งลากเข้าไปในลิฟต์ ทั้งสองต่อสู้กันในลิฟต์สู้กันไปอย่างสุดความสามารถ แต่ไมค์พลาดท่าตกลงไปจากลิฟต์พร้อมรถทำให้ระเบิด แต่จอห์นสามารถจับสลิงขึ้นมาได้ หลังจากนั้นจอห์นได้โทรหาโทมัสบอกเขาไปว่าสามารถจัดการกับแฟนสาวของเขาได้แล้ว ทางโทมัสที่ทั้งเสียใจและโกรธมาก เลยสั่งให้ก๊าซไหลเวียนเข้าไปในโรงงานทำให้ที่นั่นระเบิด แต่ทั้งสองสามารถรอดออกมาได้ ในขณะนั้นแมทธิวก็นึกขึ้นได้ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าวอลล็อกเขาเปรียบเสมือนเจไดในโลกไซเบอร์เลย วอลล็อกคงเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยได้ ฝั่งจอห์นเห็นว่าไม่มีทางเลือกแล้ว ทั้งสองได้ใช้ฮอของไมค์บินตรงมาที่บ้านของวอลล็อก เมื่อมาถึงแมทธิวกับวอลล็อก แมทธิวขอร้องให้วอลล็อกช่วยพวกเขาทว่าวอลล็อกได้บอกว่าใครจะไปหยุดโทมัสได้ ใช้แล็ปท็อปเครื่องเดียวแฮกเข้าระบบกลาโหมทำให้พวกเขาได้รู้ว่าระบบกลาโหมมันบกพร่องแค่ไหน แต่ทางกลาโหมก็เลือกที่จะไม่สนใจโทมัสมิหนำซ้ำยังเลือกที่จะฟ้องโทมัสให้ล้มละลายอีกด้วย ซึ่ง จึงเป็นเรื่องที่ทำให้โทมัสกลับมาแก้แค้น แต่แมทธิวและวอลล็อกก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าอัลกอริทึมที่เขาทำให้โทมัสนั้น จะนำไปใช้อะไร หลังวอลล็อกได้แฮกตรวจ ดูก็ได้พบว่า ที่เดียวที่โปรแกรม นั้น ก็คือศูนย์เก็บข้อมูล หลังจากที่วอลล็อกได้แฮกตรวจสอบดู ก็พบได้ว่าที่เดียวที่จะใช้โปรแกรมที่มันเป็น ที่เดียวที่จะใช้โปรแกรมนั้นเป็นศูนย์เก็บข้อมูลของประกันสังคมที่วูดลอด ในขณะที่พวกเขาทั้งสามได้ดูข้อมูลนั้นแฮกเกอร์มือดีของโทมัสก็ได้แฮกสวนกลับมา และได้รู้ว่าทั้งสองยังไม่ตาย และยังได้อยู่กับวอลล็อกอีก พอได้มาคุยกันอีกรอบหนึ่งจอห์นก็ได้กวนประสาทโทมัส แต่ฝั่งโทมัสรู้ว่าจอห์นมีลูกสาวเลยส่งให้คนไปลักพาตัวลูกสาวก็คือลูซี่นั่นเอง พอจอห์นทราบแล้วว่าลูกสาวถูกลักพาตัวไป เลยต้องการที่จะฉายเดี่ยวไปช่วยลูกสาว แต่แมทธิวจะไปด้วย แต่แมทธิวเขาอยากที่จะไปด้วย จอห์นเลยยอมให้ไป และทั้งสองได้บุกเข้าไปหาโทมัส จากนั้นโทมัสก็รู้ว่าทั้งสองบุกมา แล้วเลยสั่งให้ลูกน้องไปจัดการทั้งสอง ทางฝั่งของเบอร์แมนได้ส่งเจ้าหน้าที่ระดับพิเศษมาสองคน แต่เหมือนว่าเจ้าหน้าที่ทั้งสองคนก็ช่วยอะไรไม่ได้มากเลย ในที่สุดเบอร์แมนก็รู้แล้วว่าโทมัสเขาต้องการจะทำอะไร แล้วตัวหนังก็ได้ตัดมาที่ตัวจอห์นและแมทธิว ทั้งคู่ได้เจอกับนักฆ่าที่โทมัสส่งมาจัดการ แต่จอห์นก็สามารถเก็บไปได้อย่างเคย แต่แมทธิวพลัดตกลงไปในห้องเก็บความเย็น โชคดีมากที่เขาไม่เป็นอะไรเลย ขณะนั้นโทมัสได้วิทยุหาลูกน้องเขาพอดี แต่จอห์นได้คุยกับลูกน้องเขาบอกไปว่า แต่จอห์น ได้เป็นฝ่ายคุยและได้บอกไปกับโทมัสว่า ลูกน้องแกได้ตายแล้ว และแกจะเป็นรายต่อไป ฝั่งแมทธิว พยายามปีนขึ้นมาจากห้องเก็บความเย็น และเขา ก็ได้ไปโผล่เจอกับห้องเก็บข้อมูลพอดี แมทธิวนึกขึ้นได้ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาอัลกอริทึมนี้ เขาเลยแฮกข้อมูลเข้าไปได้ พอเขาเข้ามาได้ เขาเลยเข้าใจว่าโทมัส ต้องการที่จะดาวน์โหลดข้อมูลนั้นเก็บไว้ แต่บังเอิญลูกน้องของโทมัสเข้ามาเห็นพอดี แมทธิวเลยโดนจับตัวไป แต่ทางโทมัสได้ส่งนักฆ่ามาจัดการกับจอห์น แต่จอห์นก็สามารถเก็บนักฆ่าไปได้อีก เรียกกันว่าอึดถึกทนกันเลยทีเดียวนะครับผม ฝั่งโทมัสได้นำตัวแมทธิวและลูซี่มาเป็นตัวประกัน ขับรถหนีออกมา แต่จอห์นขับรถตามโทมัสมาได้ จอห์น เลยโทรไปสั่งเสียกับหัวหน้าของเขาว่าถ้าเขาเป็นอะไรไป หัวหน้าของเขาต้องรับดูแลลูกสาวของเขาด้วย เมื่อหัวหน้ารับปากแล้ว หลังจากนั้นโทมัสก็รู้ตัวว่าจอห์นขับรถตามมา และโทมัส ได้สั่งให้แฮกเกอร์มือดีของเขาปลอมแปลงเป็นหัวหน้าหน่วย FBI สั่งให้โจมตีรถที่จอห์นขับ แต่จอห์นก็สามารถรอดมาได้อย่างหวุดหวิด เพราะ พระเอกของเรารอดอย่างหวุดหวิด จอห์นของเราเรียกว่าอึดอีกแล้วนะครับผม เมื่อไหร่จะตายนะครับ มาดูกันครับว่าจะตายหรือเปล่านะครับ จอห์นได้เห็นรถของโทมัสเข้าไปในโกดัง เลยตามเข้าไป ทางฝั่งโทมัส ได้บังคับให้แมทธิวปลดล็อกรหัส ถ้าโทมัสไม่ยอมปลดล็อก จะยิงลูซี่ ทางจอห์นเข้ามาพอดี แต่ประมาทโดนหัวหน้าของนักฆ่า ยิงเข้าที่ไหล่ และโทมัสเห็นว่าจอห์นสลบไปแล้ว จึงจับจอห์นมารัดคอและเอาปืนจี้เข้าไปที่แผล แต่จอห์นก็รู้สึกตัวขึ้นได้และเอามือจับปืนโทมัส ยิงทะลุผ่านตัวเองโดนหัวใจของโทมัสและทำให้โทมัส เสียชีวิตในทันที และแมทธิวได้หยิบปืนที่ตกอยู่ ยิงใส่นักฆ่าที่กำลังจับตัวลูซี่อยู่ทำให้ในสุดท้าย ทั้งสองก็จัดการกับคนของโทมัสได้หมด และทั้งสองได้นำพาตัวถูกไปรักษานะครับ เรื่องนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ